ว่า อ้าวจะจะโดนเทแล้วไง ก็ไม่เห็นมันจะเป็นไร ถึงฉันจะโดนเท
ข้าวต้มปลากับข้าวต้มปลาหมึกค่ะ อืม ไข่เต็มท้องเลย อืม หอมขิงของแม่ใส่ขิงซอยลงไป ไปตุ๋นกับน้ำซุป ใส่รากผักชี ปลากระพง ข้าวต้มปลากระพง ร้อนเหรอลูก ร้อน อันนี้ก็ คั่วยอดฟักทองใส่ไข่ อืม ปลาสลิด กินกับ น้ำพริกตาแดง มะเขือ เอากินกินกินข้าวต้ม ตักปลากิน อืม อร่อย อันนี้เป็น เอ่อ หัวข่านะคะ จะต้องตอนที่ต้มน้ำซุปใส่หัวข่า ใส่หัวขิง ใส่รากผักชี ถ้าพริกไทยก็กินพริกไทยก็ใส่พริกไทยนะคะ แต่ว่า น้องนนท์เขาไม่กินพริกไทย อืม ปลาหมึก โอ้ย เอาออกให้แม่หน่อย เอาช้อน เอาช้อนออกดิ เอาช้อน ช้อนแยก จกลงไป ไม่ใช่ทำอย่างนั้น
เจอยังไงอะ
<laughs> เอาจกตรงเส้นดิ เอาอย่างนี้สิ เอาช้อนคว่ำลงไป อืม น้องนนท์ทำไม่เป็นนะ
ไม่ได้อ่ะ
แยก แยก แยกไปเลย จกตรงเส้น เออ จก เออ แค่นั้นแหละ
และไม่กิน
อืม กินทั้งข้าวเหนียวกินทั้งข้าวต้มเลยค่ะ